การที่คนบางคนเลือกที่จะเงียบและไม่แสดงออกมากนักนั้น ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนขาดความสามารถหรือไม่รู้จักการแสดงความคิดเห็น แต่กลับกันคนที่เงียบมักมีพลังทางความคิดที่ลึกซึ้ง และทัศนคติที่แตกฉานกว่าคนอื่นเพราะพวกเขามักใช้เวลาในการคิดทบทวน และพัฒนาความคิดของตัวเองอย่างต่อเนื่อง ไม่ได้กระทำการตามกระแสหรือความเห็นของผู้อื่นแต่พวกเขาจะทำในสิ่งที่เชื่อว่าเหมาะสมที่สุดสำหรับตัวเองและสภาพแวดล้อมที่ตนอยู่ คนที่เงียบมักจะมีความสามารถในการฟังและสังเกตสิ่งรอบตัวได้ดี พวกเขามักจะมองเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นและสามารถประเมินสถานการณ์ได้อย่างรอบคอบด้วยการไม่พูดจาอย่างเร่งรีบแต่กลับเลือกที่จะฟังมากกว่า ซึ่งทำให้พวกเขามีข้อมูลและความเข้าใจในสิ่งต่างๆ มากกว่าคนอื่น คนเหล่านี้มักจะสามารถวิเคราะห์ปัญหาหรือสถานการณ์ได้อย่างละเอียด และมีมุมมองที่ลึกซึ้งเพราะพวกเขาให้ความสำคัญกับการคิดอย่างรอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจหรือแสดงความคิดเห็นใดๆออกไป อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้คนที่เงียบมีพลังทางความคิดคือการที่พวกเขามักจะหลีกเลี่ยงการตกอยู่ในความเครียดจากการมีปฏิสัมพันธ์ที่ไม่จำเป็นคนที่พูดมาก หรือแสดงความคิดเห็นบ่อยๆ อาจจะตกอยู่ในกระแสความมองเห็นของผู้อื่น ได้ง่ายการมีการสนทนาหรือถกเถียงในหลายๆ เรื่องอาจทำให้สับสน หรือยากที่จะรักษาความชัดเจนในมุมมองของตัวเองแต่คนที่เงียบจะไม่ถูกกระทบจากสิ่งเหล่านั้น เพราะพวกเขารู้จักการควบคุมความคิดและทัศนคติของตัวเอง ให้คงที่และมั่นคง พวกเขาจะใช้เวลาคิดอย่างมีสติ และให้ความสำคัญกับการพิจารณาอย่างละเอียดก่อนที่จะตัดสินใจอะไร ทัศนคติของคนที่เงียบจึงมักจะถูกมองว่าแตกฉาน และมั่นคงคนเหล่านี้ มีวิธีการมองโลกที่เป็นเอกลักษณ์มีการคิดวิเคราะห์ที่ดีและไม่หลงไปตามความคิดหรือความเชื่อของคนอื่นง่ายๆ พวกเขาจะยึดมั่นในหลักการของตัวเอง และมีความเข้าใจในตัวเองที่ลึกซึ้งพวกเขารู้ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญ และไม่ปล่อยให้สิ่งเล็กน้อยมากระทบต่อทัศนคติของตัวเองได้ง่ายๆ ทัศนคติที่แตกฉานนี้มาจากการฝึกฝน และการพัฒนาความคิดที่ค่อยๆสั่งสมมาอย่างยาวนาน การที่คนที่เงียบมักมีพลังทางความคิดที่ลึกซึ้งนั้นยังสะท้อนถึงการให้ความสำคัญกับการพัฒนาตัวเอง และการไม่ยึดติดกับคำพูดหรือคำวิจารณ์จากผู้อื่นคนเหล่านี้ ไม่ยอมให้ความคิดเห็นของคนอื่นมามีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของพวกเขา พวกเขามักจะมีวิธีการในการมองโลกและชีวิตที่เป็นส่วนตัวและใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ไขปัญหาหรือปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆ อย่างชาญฉลาด คนที่เงียบมักมีความสามารถในการหลีกเลี่ยงความยุ่งเหยิง จากการแสดงความคิดเห็นมากมาย พวกเขาไม่ต้องการความเห็นจากคนอื่น เพื่อยืนยันความคิดของตัวเองแต่พวกเขาจะเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองคิด และทำการเงียบของพวกเขาจึงเป็นพื้นที่ให้พวกเขาคิดอย่างเต็มที่ และทำสิ่งต่างๆ ด้วยความมุ่งมั่น และสติในการตัดสินใจมากกว่าการทำตามกระแสหรือความคาดหวังของคนรอบข้าง ยิ่งไปกว่านั้นการเงียบยังช่วยให้คนเหล่านี้ สามารถมองเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความคิดของคนอื่น ได้ดีขึ้น พวกเขามักจะอ่านคนได้แม่นยำ และเข้าใจความรู้สึกหรือความต้องการของผู้อื่น ในระดับที่ลึกซึ้งเมื่อคนเหล่านี้พูดหรือแสดงความคิดเห็นออกไปพวกเขามักจะมีมุมมองที่ชัดเจน และตรงประเด็นเพราะพวกเขามีเวลาคิดและทบทวนสิ่งที่ควรพูดอย่างรอบคอบ ซึ่งทำให้สิ่งที่พูดออกมามีคุณค่ามากกว่าคำพูดที่ออกมาแบบไม่คิด คนที่เงียบยังสามารถเป็นผู้นำที่มีอิทธิพลอย่างมาก ในบางสถานการณ์เพราะพวกเขามักจะทำตัวเป็นผู้ฟังที่ดีและเข้าใจคนอื่น ทำให้ผู้อื่นนอรู้สึกว่า เขามีคุณค่า และได้รับการยอมรับแม้ว่าเขาจะไม่พูดมาก แต่พวกเขามีความสามารถในการส่งเสริมคนรอบข้างให้เติบโตและพัฒนาได้อย่างยอดเยี่ยม เนื่องจากพวกเขามีทัศนคติที่เปิดกว้าง และไม่ตัดสินคนอื่นจากการพูดเพียงเล็กน้อย แต่ให้ความสำคัญกับการมองเห็นศักยภาพและคุณค่าของแต่ละบุคคล การที่คนที่เงียบมักจะมีพลังทางความคิดนั้น ยังช่วยให้พวกเขาสามารถแยกแยะสิ่งที่สำคัญจากสิ่งที่ไม่จำเป็นได้อย่างชัดเจน เพราะการเงียบช่วยให้พวกเขามีสมาธิและจดจ่ออยู่กับสิ่งที่กำลังคิดอยู่ในขณะนั้น เมื่อมีการระดมความคิดในสถานการณ์ที่ซับซ้อน พวกเขามักจะสามารถหาจุดเชื่อมโยงหรือวิธีการที่ดีที่สุด ในการแก้ไขปัญหาหรือสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนื่องจากพวกเขามีเวลาในการพิจารณาทุกแง่มุมของเรื่องราวอย่างละเอียด นอกจากนี้คนที่เงียบยังมักจะมีวิธีการที่แตกต่าง ในการมองปัญหาหรือความท้าทายที่เกิดขึ้นในชีวิต พวกเขามักจะไม่พยายามวิ่งตามกระแสหรือความเห็นของคนทั่วไป แต่พวกเขาจะเลือกที่จะหาคำตอบจากภายในตัวเอง โดยการคิดทบทวนอย่างมีสติ และใช้เหตุผลในการตัดสินใจเมื่อมีปัญหาหรือสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจคนที่เงียบมักจะไม่รีบร้อนที่จะตอบหรือแสดงความเห็นแต่จะใช้เวลาพิจารณาอย่างถี่ถ้วนก่อนที่จะออกความคิดเห็น ที่มีน้ำหนัก และมีผลกระทบที่ดีต่อสถานการณ์นั้น ฮ่าฮ่าการเงียบยังช่วยให้คนเหล่านี้มีความสามารถในการสะสมความรู้และประสบการณ์ได้อย่างเต็มที่เพราะพวกเขามักจะให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ และการพัฒนาตนเองในเชิงลึก พวกเขาจะพยายามหาความรู้จากแหล่งต่างๆ รวมถึงการเรียนรู้จากความผิดพลาด และประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต โดยไม่ต้องการที่จะพูดคุยหรือแชร์สิ่งเหล่านั้นกับคนอื่นทันที ซึ่งทำให้พวกเขามีฐานความรู้ที่กว้างขวางและลึกซึ้งกว่าคนอื่นในบางครั้ง ในสถานการณ์ที่ต้องการการตัดสินใจอย่างรวดเร็วคนที่เงียบมักจะมีความสามารถในการคิดอย่างมีระบบพวกเขามีทักษะในการจัดลำดับความสำคัญและจัดการกับข้อเท็จจริงต่างๆ อย่างมีระเบียบ ช่วยให้พวกเขาสามารถประเมินสถานการณ์ได้อย่างชัดเจน และไม่ปล่อยให้ความเครียด หรือความวิตกกังวลเข้ามากระทบกระเทือนการตัดสินใจได้ง่าย การเงียบจึงเป็นสิ่งที่ช่วยให้พวกเขาควบคุมสถานการณ์ได้ดีกว่า เพราะพวกเขาสามารถแยกแยะสิ่งที่ต้องทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในแง่ของทัศนคติคนที่เงียบมักจะมีทัศนคติที่แตกต่างจากคนอื่น ในหลาย ๆ ด้านพวกเขามักจะมีมุมมองที่เป็นกลาง และไม่ตัดสินสิ่งต่าง ๆ โดยทันทีการไม่พูดหรือแสดงความคิดเห็นออกไปทันทีช่วยให้พวกเขามีเวลาพิจารณาทุกแง่มุมของเรื่องนั้น ๆ และมักจะมองหาวิธีการที่ดีที่สุด ในการจัดการกับสิ่งเหล่านั้น การมีทัศนคติที่เปิดกว้างและยืดหยุ่นช่วยให้พวกเขาสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้ดี และยังทำให้พวกเขามีความเข้าใจในความต้องการและความรู้สึกของผู้อื่นได้ดี คนที่เงียบมักจะรู้ว่าเวลาไหนควรพูดและเวลาไหนควรฟังการรู้จักที่จะฟังผู้อื่น ช่วยให้พวกเขาได้เรียนรู้จากประสบการณ์และมุมมองของคนอื่น ซึ่งเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและทักษะในการสื่อสารได้ดีขึ้น การฟังอย่างตั้งใจไม่ใช่แค่การรับข้อมูลจากผู้อื่น แต่ยังช่วยให้พวกเขาสามารถประเมินสถานการณ์และหาทางออกที่เหมาะสมได้ดีขึ้นเมื่อถึงเวลาพวกเขาจะพูดออกไปด้วยคำพูดที่มีน้ำหนัก และมองเห็นภาพรวมทั้งหมดอย่างชัดเจน การเงียบยังเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คนเหล่านี้ มีความสงบ และไม่ถูกกระทบจากอารมณ์ภายนอกพวกเขามักจะสามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดีกว่า เพราะไม่ถูกกระตุ้นจากสิ่งเล็กน้อยที่เกิดขึ้นรอบตัวการรักษาความสงบในใจทำให้พวกเขามีพลังในการคิดและตัดสินใจในวิธีที่ดีต่อสถานการณ์ต่างๆ พวกเขาจะสามารถจัดการกับความเครียดและอารมณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตได้อย่างมีสติและไม่เสียการควบคุม การที่คนที่เงียบมักจะมีพลังทางความคิดที่ลึกซึ้ง และทัศนคติที่แตกฉานนั้น ยังช่วยให้พวกเขามีความสามารถในการวางแผนระยะยาว และมองภาพใหญ่ได้ชัดเจนกว่าคนอื่นๆ คนที่พูดน้อยมักจะไม่ถูกกระทบจากสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวมากนัก ทำให้พวกเขามีความสามารถในการประเมินสถานการณ์ในระยะยาว และคิดล่วงหน้าถึงผลลัพธ์ที่จะตามมา พวกเขาไม่รีบร้อนที่จะกระทำสิ่งใด แต่เลือกที่จะวางแผนและคิดให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจ เพราะพวกเขามีการมองสิ่งต่างๆ อย่างละเอียด และมักจะมีการวิเคราะห์ข้อมูลในหลายๆ มุมมอง ซึ่งทำให้ผลการตัดสินใจในที่สุดมีความแม่นยำ และมีประสิทธิภาพสูง การที่คนเหล่านี้สามารถมองโลกได้ในมุมมองที่แตกต่างจากคนอื่น ก็เป็นเพราะพวกเขามีเวลาในการสะสมความรู้และประสบการณ์อย่างเต็มที่การเงียบไม่เพียงแต่ทำให้พวกเขามีเวลาในการคิดและพัฒนาตัวเอง แต่ยังช่วยให้พวกเขามีการรับรู้ถึงสิ่งรอบตัวได้ดีขึ้น เพราะเมื่อคนอื่นพูดมากและแสดงความคิดเห็นตลอดเวลาพวกเขามักจะไม่สามารถสังเกตสิ่งรอบข้างได้ดีเท่ากับคนที่เงียบคนที่เลือกจะเงียบจะสามารถรับรู้รายละเอียดที่คนอื่นมองข้ามไปเช่นอารมณ์ของคนรอบข้าง หรือความเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่เกิดขึ้นในสิ่งแวดล้อม ซึ่งอาจเป็นสิ่งสำคัญที่สามารถช่วยให้พวกเขาทำการตัดสินใจในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่ทำให้คนที่เงียบมีความสามารถพิเศษ คือการที่พวกเขามักจะไม่ตกหลุมพรางของการพูดมากเกินไปหรือการแสดงความเห็นโดยไม่คิดก่อนที่พวกเขาจะพูดอะไรออกไปพวกเขามักจะคิดหลายครั้ง และพิจารณาอย่างถี่ถ้วน เพื่อให้คำพูดนั้นมีความหมาย และมีคุณค่ามากที่สุด การไม่พูดมากช่วยให้คนเหล่านี้ไม่เสียพลังงานในการแสดงความคิดเห็นในเรื่องที่ไม่สำคัญและสามารถเก็บพลังงานไว้ใช้ในการคิดและการสร้างสิ่งใหม่ๆแทน การมองโลกในลักษณะนี้ช่วยให้พวกเขาสามารถรักษาความคิดที่ชัดเจน และมีความคิดสร้างสรรค์ที่สูงขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นคนที่เงียบมักจะมีความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกับผู้อื่น พวกเขามักจะไม่รีบร้อนในการแสดงความคิดเห็น หรือการพูดคุยกับคนอื่นในครั้งแรก แต่จะเลือกที่จะฟังและสังเกตการก่อนเมื่อพวกเขาพูดขึ้นมาพวกเขามักจะพูดในสิ่งที่มีความหมาย และสามารถสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองได้อย่างเป็นธรรมชาติ คนที่เงียบจึงมักจะมีความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนกับคนอื่น เพราะพวกเขาไม่มุ่งหวังที่จะเป็นจุดสนใจแต่จะให้ความสำคัญกับการฟังและเข้าใจผู้อื่นอย่างจริงใจ คนที่เงียบยังมักจะเป็นผู้ที่มีความเข้าใจในธรรมชาติของคนรอบข้างได้อย่างดี พวกเขามีความสามารถในการรับรู้ความรู้สึกของผู้อื่น และรู้ว่าเวลาไหนควรให้คำแนะนำหรือให้กำลังใจคนเหล่านี้มักจะมีการสังเกตที่ละเอียด และสามารถเข้าใจอารมณ์ หรือความต้องการที่ไม่ถูกพูดออกมาได้ดี เพราะพวกเขารู้ว่าบางครั้งความเงียบก็เป็นการพูดที่ทรงพลังได้ในตัวเอง การให้พื้นที่ให้ผู้อื่นแสดงออกหรือระบายความรู้สึก โดยที่ไม่ต้องแสดงความคิดเห็น หรือแนะนำอะไรก็สามารถสร้างความรู้สึกของการยอมรับและเข้าใจได้ การที่คนที่เงียบมีพลังทางความคิดที่แตกฉาน ยังสะท้อนถึงความสามารถในการควบคุมความคิดและอารมณ์ของตัวเองได้อย่างดีพวกเขามักจะไม่ปล่อยให้สถานการณ์หรือสิ่งภายนอกเข้ามาทำให้รู้สึกวิตกกังวล หรือหุนหันพลันแล่นเมื่อเกิดปัญหาหรือความท้าทาย พวกเขาจะไม่ตกใจ หรือตื่นตระหนกพวกเขาจะใช้ความคิดและสติในการจัดการกับปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพและมีระเบียบคนที่เงียบมักจะมีอำนาจในการควบคุมตัวเองได้ดีกว่าคนที่พูดมาก เพราะพวกเขามีความสงบภายในใจ และไม่ปล่อยให้สิ่งที่ไม่จำเป็นมากระทบต่อการตัดสินใจของตัวเอง การที่คนเงียบมักจะมีพลังทางความคิดและทัศนคติที่แตกฉานนั้น ยังมีผลในด้านการรับมือกับสถานการณ์ที่ซับซ้อนและการตัดสินใจในเวลาที่มีความกดดันสูงคนที่พูดน้อยจะมักไม่ตกอยู่ในภาวะสับสน หรือวิตกกังวลในช่วงที่ต้องเผชิญกับความยากลำบาก เพราะพวกเขามีความสามารถในการคงสติ และรักษาความสงบในจิตใจการรักษาความสงบนี้ช่วยให้พวกเขามองเห็นทางออกในปัญหาหรือความท้าทายได้ชัดเจนขึ้น ในขณะที่คนที่พูดมากอาจจะตัดสินใจด้วยความรีบร้อน หรือถูกกระตุ้นจากสิ่งรอบข้างแต่คนที่เงียบจะใช้เวลาทบทวนอย่างถี่ถ้วนก่อนที่จะดำเนินการอะไร เมื่อเกิดสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจในเวลาจำกัด หรือมีความเสี่ยงสูงคนที่เงียบมักจะมีแนวทางการตัดสินใจที่รอบคอบและมีการวิเคราะห์เชิงลึก พวกเขาจะพิจารณาทุกแง่มุมของสถานการณ์ก่อนที่จะตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นข้อดีข้อเสียหรือผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในระยะยาวการไม่พูดมากทำให้พวกเขาสามารถสะสมความคิดและรับฟังความคิดเห็นจากหลายฝ่ายได้อย่างรอบด้านการฟังความคิดเห็นที่หลากหลาย สามารถช่วยให้พวกเขามองเห็นมุมมองที่คนอื่นอาจมองข้ามไป นอกจากนี้คนที่เงียบมักจะมีความสามารถในการสร้างสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบและมีสมาธิรอบตัว สิ่งนี้ทำให้พวกเขามีความชัดเจนในการตัดสินใจและสามารถมองเห็นโอกาสในสถานการณ์ที่ซับซ้อนได้ดีกว่าคนอื่น การสร้างความสงบภายในจิตใจไม่เพียงแต่ช่วยในการตัดสินใจแต่ยังช่วยในการคงสภาพจิตใจให้เข้มแข็งในสถานการณ์ที่ท้าทายการที่พวกเขาไม่รีบร้อนหรือพูดมากไปยังช่วยให้พวกเขาไม่ถูกกระทบจากอารมณ์ภายนอก ซึ่งสามารถทำให้การตัดสินใจมีความแม่นยำมากขึ้น การมองโลกในมุมที่ต่างจากคนอื่น ยังช่วยให้คนที่เงียบสามารถเห็นโอกาสที่ไม่เหมือนใครคนที่พูดมาก บางครั้งอาจจะหลงไปตามความคิดเห็น หรือการแสดงความคิดเห็นจากคนรอบข้างได้ง่าย แต่คนที่เงียบมักจะมีความเชื่อมั่นในตัวเอง และไม่จำเป็นต้องพึ่งพาคำแนะนำหรือความคิดเห็นจากคนอื่นมากนัก พวกเขาจะเชื่อในความคิดของตัวเองและคำนึงถึงผลลัพธ์ในระยะยาวมากกว่าความสำเร็จ ในระยะสั้นความมั่นใจในตัวเองนี้มาจากการที่พวกเขารู้จักการทบทวน และวิเคราะห์สถานการณ์อย่างลึกซึ้ง คนที่เงียบยังมักจะเป็นผู้ที่มีความสามารถในการจัดการกับความซับซ้อน และความไม่แน่นอน ในชีวิตได้ดีพวกเขามักจะไม่ถูกท้าทายจากสถานการณ์ที่ยากลำบาก เพราะพวกเขามีความสามารถในการมองหาแนวทางที่ดีที่สุด ในการจัดการกับปัญหาแม้ว่าสถานการณ์อาจจะดูยุ่งยาก แต่พวกเขาก็สามารถหาเส้นทางที่เหมาะสม ในการเดินหน้าได้ด้วยการคิดเชิงกลยุทธ์ และใช้เวลาพิจารณาทุกแง่มุมก่อนที่จะแสดงออกหรือดำเนินการ ในแง่ของความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล คนที่เงียบมักจะมีการสร้างความสัมพันธ์ในแบบที่ลึกซึ้งและยั่งยืน พวกเขาจะให้ความสำคัญกับการฟังและทำความเข้าใจมากกว่าการแสดงความคิดเห็น หรือการพูดมากเกินไป เพราะพวกเขาเข้าใจว่าในการสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริงนั้น ต้องการความสนใจและความเข้าใจจากทั้งสองฝ่ายการฟังอย่างตั้งใจ และการไม่รีบร้อนในการแสดงความคิดเห็นช่วยให้พวกเขาสามารถเชื่อมโยงกับผู้อื่น ในระดับที่มีคุณค่า และยังช่วยให้พวกเขาสามารถให้คำแนะนำที่ตรงประเด็นและมีความหมายเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม คนที่เงียบยังมีความสามารถในการสร้างความไว้วางใจในตัวเอง และในคนอื่นๆ ได้อย่างยอดเยี่ยม พวกเขาจะไม่ใช้คำพูดหรือการแสดงออกเพื่อดึงดูดความสนใจ แต่จะให้ความสำคัญกับการทำให้คำพูดและการกระทำมีความหมายคนเหล่านี้มักจะเป็นที่พึ่งพิงให้กับคนรอบข้างได้ดี เพราะพวกเขามีความมั่นคงในตัวเอง และไม่แสดงอารมณ์ หรือความรู้สึกที่ไม่จำเป็นออกมาแต่กลับเลือกที่จะใช้ความคิดที่มีเหตุผล และการตัดสินใจที่รอบคอบในการช่วยเหลือผู้อื่น การที่คนที่เงียบมีพลังทางความคิดและทัศนคติที่แตกฉาน ยังช่วยให้พวกเขามีความสามารถในการปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้ดีพวกเขามักจะมีความยืดหยุ่น และสามารถปรับแผนหรือวิธีการตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ตกใจ หรือเสียการควบคุม พวกเขามีความมั่นใจในตัวเอง และสามารถตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพเมื่อเผชิญกับความท้าทาย สรุปคนที่เงียบมักจะมีพลังทางความคิดและทัศนคติที่แตกฉาน เพราะการเงียบทำให้พวกเขามีเวลาในการคิดวิเคราะห์ และประเมินสถานการณ์อย่างลึกซึ้งการไม่รีบร้อน หรือพูดมากเกินไปช่วยให้พวกเขามีความสามารถในการตัดสินใจที่รอบคอบและมีประสิทธิภาพ พวกเขามักจะสามารถมองโลกได้ในมุมที่แตกต่างจากคนอื่น มีการวิเคราะห์ข้อมูลจากหลายมุมมอง และไม่ถูกกระทบจากอารมณ์หรือสิ่งภายนอก นอกจากนี้คนที่เงียบยังมีทักษะในการฟังและสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับผู้อื่น โดยพวกเขามักจะเข้าใจและให้ความสำคัญกับคนรอบข้างอย่างแท้จริงการที่พวกเขามีความสงบและสามารถควบคุมตัวเองได้ดีทำให้พวกเขามีความสามารถในการจัดการกับสถานการณ์ที่ยากลำบากได้ดีพวกเขามีความมั่นใจในตัวเอง และการตัดสินใจในแบบที่ไม่จำเป็นต้องแสดงออกหรือพูดมาก โดยรวมแล้วการเงียบช่วยให้คนเหล่านี้มีพลังในการคิดที่ลึกซึ้ง และสามารถตัดสินใจในเวลาที่สำคัญได้อย่างมั่นใจทำให้พวกเขามีความสามารถในการสร้างโอกาสในชีวิต และมีอิทธิพลต่อผู้อื่นในทางที่ดี